เอ่อ เวลาที่ใช้ชีวิตบนเรือสำราญสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่จะต้องติดตัวตลอดเวลาเลยเรา ก็คงต้องใช้คำว่าพกตัว Cruise Card นะครับเพราะ Cruise Card จะเป็นการแสดงตัวตนหลังจากที่เราขึ้นเรือลงทะเบียนเรียบร้อยด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตหรือจะเงินสดในกรณีที่ท่านที่ไม่ได้พกบัตรเครดิตก็ตามทีเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนเสร็จแล้วตัว Cruise Card ใบนี้สำหรับวันนี้เราใช้ เอ็ม เอส ซี นะครับเราจะมีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดด้วยก็คือว่าเป็นการดาวน์โหลดเพื่อ ยืนยันการ จองแล้วก็ขึ้นเรือมาเนี่ยนะครับฉะนั้นการ์ดใบนี้เปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนหรือใช้บริการอะไรที่ต้องการ identify ตัวตนหรือจะมีค่าใช้จ่ายในการคิดเพิ่มเติมจะถูกชาร์จเข้า ชื่อห้องนี้นะครับเพื่อที่ในท้ายที่สุดแล้ววันที่จะลงจากเรือเนี่ยเขาจะ settlement bill ออกมาให้เห็นว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายหลักที่ include ไว้หมดแล้วนะครับฉะนั้นจะถือว่าความสุขสบายของการใช้ชีวิตบนเรือเนี่ย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับกระเป๋าสตางค์ไม่ต้องพกนะครับมี Cruise Card ใบนี้ใบเดียวเราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่บนเรือได้ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเดินทางเข้าเรือแล้วก็จนวันสุดท้ายของการลงจากเรือครับ